งานจริงเหรอ
จะแต่งงานแล้วเหรอคะ
วันนี้ลงรูปเหมือนแบบว่ามีน้อง้ข่าวดี
โอ
ยัง
อะไรเงี้ย
บอกแล้วไงว่าแกงเล่นอะไรอย่างนี้ผมแกงเล่นครับผมแกงเล่น คือช่วงหลังๆคือก็ไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กับแอนนี่อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่า อยากลงรูปคู่กับเขาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าลงแต่กับโฟเพราะว่าช่วงนี้ไปถ่ายกอล์ฟโฟบ่อย เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนโฟก็หลังจากโสดแล้วไม่มีผู้แล้วก็ชวนวันๆก็ชวนเราถ่าย
เออ
TikTok
อ่า
อะไรเงี้ยครับผมใช่
กลัวคนเข้าใจผิด
กลัวคนเข้าใจผิด
กลัวคนของโฟหรือคนของเรา
เดี๋ยวเป็น ไม่กลัวคนหรอกขอโทษครับ กลัวเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรปกติ ครับจริงๆก็ตั้งใจจะลงมาตั้งนานแล้วแต่ดองรูปแต่พอดีว่าเวลา ก๊อฟจะโพสอะไรอ่ะ บางทีต้องสกรีนผ่านแอนนี่ก่อนเนี้ยแอนนี่แบบขอดูรูปก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยนางเผื่อนางจะแต่งจะอะไรเงี้ยแต่งรูปก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ลงอะไรเงี้ย
หรือว่าภาพนี้ซ้อม
หลังๆก็เลยแบบ อะไร
ไว้เผื่อแบบแต่งจริงขอจริงจะได้
แต่งงาน
คล่องมือ
โอ้ยตอนนี้มีเวลาคนขอแต่งงานมีแต่คนแบบเวอร์วังอ่ะเวลาขอแต่งงานเรานี่ก็คิดหนักเลยเวลาเราจะอะไรเงี้ยครับก็คิดไม่ออกก็เลยไม่ขอตอนเนี้ย
ค่ะ
เกี่ยวไหมอะ
ยังรูปยังไม่มีคุกเข่าใส่แหวนเลยไม่ได้ขอเขาแซวเล่นๆแซวเล่นๆครับไม่มีอะไร
ถ้าขอจริงมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้ปะ
โอ้โหก็คงแบบเป็นแบบ SWAT ห้อยลงมาครับเป็น SWAT team ห้อยลงมา
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะหลักฐาน
แล้ว
หลักฐานเต็มไปหมดเลยนะ
แต่ บางคอมเมนต์อะบอกว่าข่าวดีนึกว่ามีน้องด้วยซ้ำ
ครับ ไม่มีน้องไม่มีน้องไม่มีน้องครับ
เออนึกว่าแบบ
ยัง
พาชัด
ยังไม่พร้อมครับยังไม่พร้อมครับครับผม
สรุปก็คือว่า
เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนไม่เห็นเดี๋ยวช่วงนี้ไลฟ์ขายของใน Facebook นะครับผมใช่
อ่าก็ล่าสุดก็ร้านขายของแบบขาดทุนบ้าง
เบอร์ด้วยเพราะว่าแบบคือเราขายของมือสองใช่ปะเพราะเราเคลียร์ของออกเพราะว่าคอนโดเราที่ไม่ค่อยพอแล้วของมันมาเรื่อยๆเราก็เคลียร์ของแบบให้แฟนๆได้ของที่ดีที่สุดในราคาที่แบบโอเคเพราะประเด็นคือเราไม่ได้มากำไรเรามาเคลียร์ของออก
แต่กำไรก็คือไม่เอาจริงๆเลยใช่ไหม
แม่งขาดทุนมากครับ
ราคาเต็มเท่าไหร่
คือวันนั้นเราขายรองเท้าฟิล่าไปใช่ป่ะแล้ววันนั้นเราไปแปะราคาตอนแบบตี 4อย่างเงี้ยเราก็แปะราคาแล้วก็เบอร์แล้วก็ง่วงแบบโอ๊ยเอาออกไปเถอะเคลียร์ของออกไปแปะไป380
เออ
บาท
เออทั้งที่ราคานั้นมัน
ซึ่งจริงๆมันต้องเท่าไหร่
ประมาณ3,000กว่าบาทนะครับ3,000 4,000อะไร
เออ
ก็แค่ 90%
เงี้ยตอนซื้อมา
90%
ใช่
ก็แค่เก้า
แล้วพอตอนไลฟ์เราก็หยิบนี้ครับโอเคคู่นี้นะครับถ้า CF แล้วกด300 380แล้วก็คุยไปคุยไปแล้วคนอ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษครับโทษครับ
มองมานี่มองมานี่
แล้วคือเสร็จแล้วพี่ๆที่อยู่ข้างๆอ่ะพี่ๆที่อยู่ข้างๆเขาก็แบบตะโกนบอกว่าเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่
380เหรอ
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วเขาก็แบบ ทำไมอ่ะมันถูกไปเหรออะไรเงี้ยเออก็เลยแบบสุดท้ายก็
อ่า
โอเคก็ปล่อยไปเพราะว่าเราพูดไปแล้วก็เลยให้ไป380
เสียดายไหมอะเสียดายไหมเสียดาย
อะไรนะ
จะได้ไหมได้ไหม
ไหม
ก็แวบแรกไม่ได้เสียดายแต่พอพี่ๆที่นั่งอยู่ข้างๆเขาแบบว่าเฮ้ยก๊อฟ 380หรออะไรเงี้ยคือตอนนั้นเราก็แวบแบบ
คือพี่ๆจะเอาเอง
ช็อกนิดนึง
คือพี่ๆเขาจะ F เอง
308 ใช่เขาพี่เขาจะนั่ง F กันแล้วนะครับผม
อันนี้เป็นการฝึกหาเงิน
นั่นแหละ เป็นการฝึกหาเงิน
ด้วยการไลฟ์ขายของ
ใช่ก็กำลังคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะเอาธุรกิจอะไรมาทำเป็นไลฟ์ขายของดีเพราะแบบไม่เคยทำนี่เป็นครั้งแรกที่ทำแล้วแบบไม่น่าเชื่อว่าคือตอนแรกคิดว่าจะขายไม่ได้เลยต้องมานั่งแบบอุ้ยอันนี้อย่างนี้นะครับอะไรเงี้ย เขา F ทุกอันเลยอ่ะทุกอันที่เอาขึ้นมาของแอนนี่ก็ F อะไรเงี้ยจนแบบแอนนี่แบบสนุกมากอ่ะ เดินเข้ามาแล้วก็เหมือนจะสลับกันไงสลับกันขายแอนนี่ก็แบบเวลาแอนนี่มาขายที่แอนนี่หยิบมาเป็นเซตเลยอ่ะ
อ๋อวันนี้เป็นทองช่อช่อช่อ
หมวกเสื้อผ้ากางเกงแล้วเราก็นั่งรอแล้วเอ้ย you เมื่อไหร่ you ขายเสร็จอ่ะขอของ I บ้างได้ไหมอะไรเงี้ย
โอ้
ก็สนุกดี
วันนี้แล้ว
วันแรกก็ เรียกว่าก็เคลียร์ของออกจากบ้านดีกว่า
อ๋อ
เรียกว่าเคลียร์ของออกจากบ้าน
อันนี้คือพูดปลอบใจตัวเองใช่ไหมคะ
นะ
อันนี้คือพูดปลอบใจตัวเองใช่ไหมคะ
นิดนึงนิดนึง ใช่ค่าส่งใช่ใช่เพราะมันครั้งแรกไง
ใช่ไหม เออ
เราก็ไม่ได้คิดเราก็คิดว่าโอเคแบบอย่างขายสเก็ตไปเนี่ยก็ตั้งราคาโดยที่ไม่คิดว่าอ๋อค่าส่งมันตกประมาณแบบ300กว่าบาทนะอะไรเงี้ยมารู้ที่หลัง ที่พี่แจงส่งมาบอกว่าก๊อฟค่าส่งสเก็ตเนี่ย300กว่าบาทนะก๊อฟก็แบบ300กว่าบาท โอเครู้แล้วเขาวหน้าเดี๋ยวจะบวกเข้าไปครับ สารภาพเลยไม่รู้
อ่า
ตามตรงเลยคือไม่รู้ว่าขาดทุนหรือได้กำไรแต่ว่าตอนแรกอาจจะขายเกมด้วย
อ่า
แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งราคาแต่ตอนแรกจะเหมาให้ไปหมดเลยนะมีแผ่นเกมเยอะมากเลยอะไรเงี้ยเพราะไม่ได้เล่นแล้ว สุดท้ายแบบมีคนเขียนมาคอมเมนต์ข้างล่างพี่ก๊อฟแยกขายเถอะพี่ก๊อฟแยกขายเถอะ
อ่า
อย่างเงี้ยเราก็คิดหนักแล้วอ๋อเหรอแยกขายมันอาจจะได้คืนทุนมากกว่านะอะไรเงี้ย volume มันเยอะเราก็เลยแบบ
วอลลุ่มมันเยอะ
ขอโทษนะครับงั้นเดี๋ยวเกมผมค่อยขายแล้วกันนะครับ
<laughs> เออมีดีด้วยวะ
ผมก็กลับก่อนผมทักกลับก่อน
เอากลับมาเซ็ตราคาใหม่ก่อน
เดี๋ยวไลฟ์คราวหน้าวันที่8ตุลาค่อยว่ากัน
อ่ามีอะไรบ้างวันที่8
วันที่8นะครับผมก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าของเล่น figure ของก๊อฟคือทั้งหมดทั้งมวลนี้ขายเก็บตังค์ไปจ่ายค่าบ้านนะครับผมที่กำลังจะ
อันนี้คือซอฟซอฟ
เออ
สร้าง
กี่โมงกี่โมง
นะ
กี่โมง
กี่โมงเนี่ยพี่แจ๊ค
สี่ไม่สู้นะ
ยังไม่ได้เซ็ตยังไม่ได้เซ็ต
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปแจ้งใน Facebook เพราะว่าล่าสุดเนี่ยแจ้งไปว่าทุ่มหนึ่งเริ่มขายทุ่มหนึ่งใช่ป่ะเราเริ่มขายทุ่มหนึ่ง
มากี่โมง มาจริง
เสร็จตีหนึ่ง มาก เราไลฟ์ขายครั้งแรกเสร็จตีหนึ่งคือคนซื้ออยู่เรื่อยๆแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่า แบบเขาซื้อเรื่อยๆอ่ะเราก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวแบบคราวหน้าไลฟ์ขายขอเป็นแบบบ่ายเย็นๆบ่ายแก่ๆแล้วกันเนาะมันจะได้อยู่กันยาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรากลัวไหมว่าจะโดนโกงหรือว่าอะไรเงี้ย
มันก็นิดนึงตอนแรกไม่ได้กลัวแต่ว่าตอนหลังมีเหมือนพี่ๆที่เขามาช่วยไลฟ์เขาบอกว่ามันจะมีคนที่แบบคนแบบเหมือนเข้ามาซื้อแล้วก็เหมือนแบบมี template ของบิลน่ะแล้วก็เอาชื่อเราไปใส่
เออ
เหมือนแค่สแกนเหมือนจะโอนแต่ไม่ได้โอนแล้วเอาชื่อเราไปใส่ใน template ที่แบบเป็นบิลแล้วก็ส่งมาให้เราว่าโอนแล้วนะอะไรเงี้ย
ทำสลิปปลอมขึ้นมาว่ากันเถอะ
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะน้องๆหรือพี่ๆที่ CF แล้วอะครับรบกวนโอนนะครับ CF แล้วโอน
โอนตังค์ด้วย <laughs> ทวงตรงนี้เลย
คือดีใจมากเลยคือแบบโหยเสื้อหนังเนี่ยจาก 20,000 เราลดให้เหลือ6,000นะ
เออ
ไม่ได้ใส่ด้วยมีป้าย tag ด้วยนะ
อืม
CF ค่ะ CF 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 CF
โอนไหม
ยังไม่โอน
ชั่วโมงนี้ยังไม่โอนมาเลย
เออ
พอปิดขายแล้วถึงมารู้ว่าอ๋อเขาไม่โอนเขาคงแบบตัดสินใจได้ว่าตอนนั้นฉันมีกิเลสอยู่
เออ
พอผ่านเวลาไป10 นาทีเขาเพิ่งนึกได้
ฉุกคิด
ไม่เอาดีกว่า
เออ
<laughs> แต่ว่าส่วนมากก็ทุกคนโอนมาแหละ
ตั้งแต่ไลฟ์ไปคราวนั้นไปเริ่มมีผลิตภัณฑ์อื่นๆใดๆมาติดต่ออยากให้ไลฟ์บ้างไหม
รออยู่เลยครับ
อ้าว
รออยู่เลยมาเข้ามาได้ครับเข้ามาได้ครับชอบรู้สึกว่ารู้สึกสนุกนะรู้สึกสนุก
เออ เออ โอเคจ้าครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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  ขอโทษนะเมื่อกี้ไม่ใครตกแล้วขอโทษนะครับ
อ่าไม่เป็นไรจ้าอันนี้เออไปโมโน